สวัสดีค่ะ ทุกท่านมาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัสในดวงรายเดือนเมษายน 64 นี้ กับถอดรหัสดวงคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ การงานในเดือนนี้มีงานที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ควรร่วมแรงร่วมใจทำงานเป็นทีมเวิร์กจะทำให้งานประสบความสำเร็จ และมีโอกาสได้เดินทางไปโชว์ผลงานต่อผู้อื่นได้ แต่ควรทำงานอย่างรอบคอบ ทำตามขั้นตอน อย่าข้ามขั้นตอน เพราะอาจมีคนใช้เป็นข้ออ้างในการกล่าวโทษได้ค่ะ การเงินเดือนนี้อาจต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดกันหน่อย มีวินัยในการใช้จ่าย การเงินอาจไม่ได้เต็ม หรือต้องรอสักหน่อย ไม่ควรก่อหนี้สินเพิ่ม ระวังเรื่องการหลงลืมตกหล่นของทรัพย์สินไว้บ้างค่ะ แต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือเข้ามา หรือมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือได้นะคะ ความรักเดือนนี้ค่อนข้างมีปัญหาเข้ามาให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยในครอบครัว อาจเป็นปัญหาที่สะสมกันมานาน หรืออาจมีโรคใบที่สองเข้ามาได้ ควรใจเย็น อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ยังไงก็ให้นึกถึงวันวานที่ยังหวานต่อกันดีนะคะ ส่วนคนโสด อย่าเพิ่งรีบร้อน ใช้เวลาดูดูกันไปก่อน สิ่งที่เห็นอาจเป็นเพียงภาพลวงตาได้นะคะ สุขภาพ ควรระวังสุขภาพทางด้านการอักเสบต่างๆ เช่น กระเพาะ ลำไส้ หรือในบริเวณช่วงล่าง และควรลดการบริโภคของทอดๆของมันๆลงบ้างนะคะ จบแล้วนะคะ ถ้างั้นช่วยกันส่งกำลังใจให้ธัญด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามธัญด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอลาตรงนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ